สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เผยที่มากี่เพ้าพระราชินี วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เพจ We love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีได้โพสต์ภาพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตโดยระบุข้อความว่าฉลองพระองค์กี่เพ้าผ้าไหมไทยพื้นเรียบสีแดงเลือดนกพิราบหรือ Pigeon Blood Color ตกแต่งลวดลายด้วยไหมดิ้นทองกี่เพ้าในภาษาจีนเรียกว่าฉีเผาเป็นเครื่องแต่งกายสำหรับสตรีชาวจีนมีลักษณะเหมือนเสื้อมีชายเสื้อยาวปกคลุมท่อนขาขนาดพอดีตัวด้านข้างมีตะเข็บผ่าเพื่อให้ก้าวขาได้สะดวกรูปแบบของชีเผาในปัจจุบันได้รับการปรับปรุงในช่วงคริสตทศวรรษ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ในเมืองเซี่ยงไฮ้ให้มีรูปทรงแนบกับสรีระเพื่อเน้นทรวดทรงของผู้สวมใส่เป็นแฟชั่นที่นิยมในสังคมคนชั้นสูงของจีนในช่วงปลายราชวงศ์ชิงจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมีการดัดแปลงให้ชายฉีเผาสั้นลงปรับปรุงแบบคอปกและเนื้อผ้าแบบต่างๆความหมายของสีในวัฒนธรรมจีนสีแดงเป็นสีประจำชาติจีนเป็นสีที่แทนธาตุไฟหมายถึงแสงสว่างความอบอุ่นความรุ่งโรจน์สื่อถึงความสำเร็จความโชคดีความสุขความเจริญรุ่งเรืองความซื่อสัตย์เป็นสีแห่งความเป็นมงคลสีเหลืองทองเป็นสีประจำองค์จักรพรรดิจีนทุกยุคสมัยเป็นสีที่แทนธาตุดินหมายถึงความเป็นปึกแผ่นมั่นคงมั่งคั่งความโชคดีความสดชื่นรื่นเริงเป็นความหวังที่ทุกคนปรารถนาทั้งนี้เป็นชุดที่สวมใส่สง่างามและเหมาะกับพระองค์มากขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ